ค่ะ พี่หน่อยบรรจุครั้งแรกที่ไหนคะ
ที่โรงเรียนบ้านหนองคุ้ม ตำบลโป่งตะลอง พ.ศ. 2532
32
32 รวมถึงตอนนี้37 ปี
บรรจุที่หนองคุ้ม รวมกับคลองเดื่อ37 ปีใช่ไหมคะ
37
31 ปี
มาอยู่นี่ก็32 33
ค่ะ แล้วลุงหน่อยทำงานกับผอมากี่ท่านแล้วคะ
เคยช่วยกันนับกันอยู่กับครูพัชรินมั่งอะไรมั่งนับไม่ถ้วนน่าจะ10 กว่า
โอ้10 กว่าคนเลยเหรอคะ10 กว่าท่าน
พินิจ โอเลี้ยงมามันหลายคนมา8 เดือนก็มี2 ปีก็มี3 ปีก็มี เคยมีผอ.คนหนึ่งผอ.อะไร พุชง อายุน้อยแต่ก็เป็นผอ.เจอกันเนี่ยเรายกมือไหว้เขาบอกไม่ต้อง บอกเอาอายุมาเขาบอกไม่เป็นไร ถึงอายุเรางานตำแหน่งงานน้อยกว่าแต่อายุเยอะกว่า เขาให้นับถือกันแบบ อะไรอะไรเอาอาวุโส บอกว่าไอ้การศึกษานี่มัน หาไม่หาได้ แต่เอาอายุนะมันหามาเพิ่มไม่ได้ ก็ฟังแล้วก็โอเคอยู่ คนอายุเยอะนี่มันลดไม่ได้ <laughs> อายุน้อยก็เพิ่มไม่ได้
ลุงหน่อยมีอะไรฝากเพื่อนๆครูแล้วก็พี่ๆน้องๆนักเรียน หรือความประทับใจที่มีต่อคุณครูความประทับใจที่มีต่อโรงเรียนนักเรียน
อ๋อ มี โรงเรียนบ้านคลองเดื่อนี้มาตรฐานเนี่ยนะ เราก็บอกตลอดนะว่าเขามาดูโรงเรียนนะน่าอยู่นะโรงเรียนที่นี่ครูก็ สามัคคีก็ดี ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งเด็กๆก็บอกง่าย ครูก็ไม่เคยเห็นใครทะเลาะกับใครนะ ก็โอเคนะ รุ่นน้องเคารพรุ่นพี่ อยู่กันได้ ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งน่าอยู่อีกต่างหาก แล้วเป็นไงที่มาอยู่กันเนี่ยอยู่แล้วไม่ก็ยังไม่อยากไปนะ
ค่ะ มีความสุขเนาะ
เพราะ นี่ก็อยู่กลมเกลียวมีงานเราช่วยกันดีจะได้
ลุงหน่อยมีอะไรจะฝากกิจกรรมกลองยาวที่โรงเรียนบ้างไหมคะ
มีเดี๋ยวฝากกับครูเบนกับพวกเรานี่แหละช่วยกัน ดูแลต่อไปคือพื้นฐานเนี่ยมันได้แล้วแต่นี่เหลือจะเสริม มีอะไรใหม่ๆอย่างเช่นท่าเต้นท่ารำหรือจังหวะกลองใหม่ๆก็ เสริมเข้ามา ให้มันดูมากกว่าเก่านะ เสริมเพราะว่าของพวกนี้มันไม่ตายตัวนะ ไม่ใช่เรียนครั้งเดียวจบ มันเป็นของที่เรียกว่า พัฒนาแก้ไขได้ เดิมจริงๆประวัติกลองยาวมันมาจากศิลปะพื้นบ้าน ของชุมชนเล็กๆตามบ้านต่อบ้านนอกบ้านนา เวลามีงานอะไรในทุ่งนาอะไรก็จะไปตีร้องรำทำเพลงเหมือนเพลงภาคอีสานนะ เพลงภาคกลางก็มีเพลงชอยเพลงเนี่ยโต้กันนะ กลองยาวนี่ก็เป็นกลองแบบ ชาวบ้านชุมชนเนี่ยเอามาตีกันแล้วก็ ร้องรำทำเพลงหลังเกี่ยวข้าว แถวบ้านนะแถวอยุธยา พื้นฐานมาจากนั้น ก็เรียน กับอาจารย์มาตั้งแต่อายุ10เลิกเรียน12จบป.6 เข้าร่วมวง ไปใหม่ๆเขาก็จะให้เราไปนั่งเคาะจังหวะยัง ไม่เริ่ม หนักๆเขาก็เป็นไปเองเพราะอยู่ใกล้ชิดนะ ก็อยากจะต่อทอดด้วยพอเราเป็นปุ๊บเราก็ เริ่ม สอนให้เด็ก เราอยู่กับเด็กไง สอนให้เด็กรุ่นแรกๆก็ คุกคักด้วย หลายรุ่น ทั้งนอกด้วยนอกหมู่บ้านด้วย อย่างหมู่บ้านท่าช้างก็ เชิญไป สอน แต่สอนมัธยมท่าช้าง สอนง่ายหน่อยโตแล้วไงกำลังวังชาดี สมองดีก็มาสอนนี่มัน เล็กไป แต่เขาก็ทำได้นะก็ถือว่าโอเค รุ่นแรกๆมัน ตัวใหญ่ กองใหญ่ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนี้ มันก็ต้องให้เล็กลงไปเด็กมันเล็ก <laughs> ก็ไม่มีอะไรก็ที่อยู่มาถึงวันนี้ก็ได้เพื่อนร่วมงานผอ.ก็ส่วนใหญ่ไม่มีอะไร ดีกับเรา ครูเพื่อนร่วมงานก็มีแต่น้องๆ เขาก็จริงๆเขาก็คงจะมีบ้างกับเราแต่เขาไม่อยากยุ่ง <laughs> เราคนอายุเยอะแล้ว รุ่นพี่รุ่นลุง เขาก็เลยปล่อยไว้ และตัวลุงหน่อยเองก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขานะ อยู่แบบ ทุกอะไรก็ได้อะไรถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แต่หลายอย่างเหมือนกันที่ได้จากเขานะ เขาก็ มีอะไรก็สอน เขาเรียกอะไร อาวุโสน้อย แต่ความรู้เขาเยอะเยอะกว่า ต้องให้เกียรติกันตรงนี้ ต้อง
ค่ะ ชีวิตหลังเกษียณลุงหน่อยมีโครงการอยากทำอะไร
วางแผนไว้เยอะเลย แต่พอใกล้ๆจะเกษียณจริงๆ หมดแรง สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยไง ก็เลยคิดไปคิดมาน่าจะอยู่เฉยๆก่อน
อยู่เฉยๆก่อนใช่ไหม
ดูสุขภาพตัวเองก่อน เพราะปรึกษาลูกอยู่ลูกก็บอกว่า พ่อไม่น่าจะต้องทำอะไรแล้วล่ะ น่าจะพักได้เลย ดูแลสุขภาพ เพราะสุขภาพไม่ค่อยดี แต่ถ้าอยากทำก็คือให้ทำอะไร เล็กๆน้อยๆนะ เบาๆ มันเหมือนทำเล่นๆไปก็บอกทำแก้เหงา ก็ อยากบอกกับทุกคนนะ
ค่ะ
ว่า ตั้งใจ เอาจริงๆ ทำอะไรก็ทำไปเลย เท่าที่เราคิดว่าเราทำดีนะ เนี่ยทำมาเนี่ยบางทีก็ขัดใจก็ขัดใจคน แต่เราว่าเราทำถูกก็ทำไป สุดท้ายมันก็มาลงรวมกันตรงที่ว่า อะไรเขาเรียกอะไร มันพอที่จะพยุงกันไปได้ เคยมีนะทะเลาะกันจะเอาเป็นเอาตายเหมือนกันนะกับสายผู้สอนเนี่ย <laughs> มาคิดดูแล้วไม่ได้ประโยชน์หรอก ทำตามกันไปดีกว่า มันจะได้ประโยชน์ได้มากกว่า อย่าไปทะเลาะกันดีกว่า มันไม่ไปไหนหรอก มันไม่พัฒนาแล้ว
อืม
ครับ ก็แค่นี้สำหรับ ก็จะลาเลย จะได้พัก
ค่ะท้ายนี้หนูขออวยพรให้พี่หน่อยนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเป็นคนดีคนน่ารักของพวกหนูและคุณครูนักเรียนทุกคนค่ะ
โอ้ ขอบคุณมาก
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะเพิ่งมาบรรจุได้ไม่นานค่ะแล้วก็เพิ่งได้รู้จักกับลุงหน่อยนะคะซึ่งลุงหน่อยค่ะเป็นคนน่ารักค่ะแล้วก็อบอุ่นเจอหนูที่ไหนก็จะแบบทักทายหนูตลอดค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะหนูอยากจะขออวยพรให้ลุงหน่อยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขแล้วก็ใช้เวลาหลังเกษียณนะคะได้อย่างแบบเต็มที่กับสิ่งที่รักค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับผมนะครับก็ ได้เจอกับลุงหน่อยเมื่อไม่นานนะครับ แต่ว่า จากที่ได้สัมผัสลุงหน่อยนะครับ ก็ลุงหน่อยเป็นคนอบอุ่นครับน่ารักนะครับ เข้ากับ คนอื่นได้ง่ายนะครับ อัธยาศัยดีนะครับ การทำงานของลุงหน่อยลุงหน่อยทำงานแข็งขันมากครับ ผม มาเจอลุงหน่อยตอนลุงหน่อยจะเกษียณแล้วนะครับ ช่วงอายุราชการแก หมดแล้ว แต่ว่าแกก็ยังทำงานแบบขยันขันแข็งนะครับ บอกว่าลุงหน่อยอย่าทำเดี๋ยวผมทำเอง แต่ลุงหน่อยก็ยังทำนะครับ ก็ยังไปทำ ก็พยายาม บอกให้ลุงหน่อยพักผ่อนได้แล้วนะครับ ก็อยากฝากลุงหน่อยนะครับว่าให้ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ ให้ใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับ อย่างมีความสุขใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขนะครับลุงหน่อยขอบคุณครับ
ค่ะ สำหรับหนูนะคะก็ มาอยู่นี่ได้ยังไม่ถึงปีนะคะก็ มาอยู่ก็คือช่วงท้ายๆของลุงหน่อยเหมือนกันนะคะก็จะอยู่แค่แบบไม่ถึงปีลุงหน่อยก็เกษียณ พอเห็นลุงหน่อยนะคะลุงหน่อยแกเป็นคนขยันนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากให้ลุงหน่อยดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ใช่ว่าใครนะคะก็จะอยู่จนเกษียณได้นะคะถือว่าลุงหน่อยเนี่ยเป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะคะยังไงก็ขอให้ลุงหน่อยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าถึงความประทับใจที่มีต่อลุงหน่อยนะคะ คุณลุงที่น่ารักของพวกเราค่ะ ความประทับใจที่มีต่อลุงหน่อยนะคะ ก็คือลุงหน่อยจะเป็นคนที่มีน้ำใจกับพวกเรามากๆเลยค่ะ เป็นคนรู้จักแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กับผู้อื่นนะคะ รวมถึงความมุ่งมั่น ความขยันตั้งใจในการทำงานนะคะ เห็นได้จากเวลาที่ลุงหน่อยฝึกซ้อมกลองยาวให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ คุณลุงจะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กตีกลองยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นอกจากนี้ค่ะลุงหน่อยก็ ยังเป็นคนมุมานะในการทำงานนะคะ เวลาวานให้ลุงหน่อยช่วยงานอะไรต่างๆ ลุงหน่อยจะตั้งใจแล้วก็รีบทำงานให้พวกเราเป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ หนูก็ขอให้ลุงหน่อยนะคะ มีความสุขในอายุหลังเกษียณอายุราชการนี้นะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พวกเราจะรักแล้วก็คิดถึงลุงหน่อยเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ
ความประทับใจที่มีต่อลุงหน่อยนะคะลุงหน่อยเป็นคนที่มีความขยันแล้วก็ จะเห็นได้ตลอดว่าลุงหน่อย จะทำงานอยู่ในบริเวณโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นลุงหน่อยเต็มที่กับการทำงานตลอดค่ะแล้วก็รู้สึกว่าลุงหน่อยเป็นผู้ใหญ่ที่ มีความอบอุ่นและเป็นกันเองช่วยแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องการทำงาน สิ่งที่อยากจะฝากถึงลุงหน่อยนะคะก็คืออยากจะบอกว่าขอให้ลุงหน่อยมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็อยู่กับ ลูกหลานไปนานๆนะคะหลังเกษียณก็ขอให้ลุงหน่อยมีความสุขกับชีวิตในการใช้ชีวิต หลังเกษียณให้มีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ตลอด 11 ปีที่ได้รู้จักพี่หน่อยมานะคะ พี่หน่อย เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ เป็นพี่ชายก็ว่าได้ค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานที่ โดยส่วนตัวให้ความเคารพพี่หน่อย รู้จักกันมา 11 ปี พี่หน่อยเป็นผู้ที่คอยให้ความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยดูแลรับส่งนักเรียน หรืองานอื่นๆที่เราไม่สามารถทำได้ เราก็ไปปรึกษาพี่หน่อย พี่หน่อยก็จะให้ความช่วยเหลือให้ข้อคิด นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเลย มีความประทับใจกับพี่หน่อย พี่หน่อยเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็อ่อนโยน พูดเพราะ ก็อยากบอกพี่หน่อยว่าให้พี่หน่อย ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง หลังเกษียณแล้วใช้ชีวิต หลังเกษียณให้มีความสุข เราก็จะยังคงไปมาหาสู่กัน เพราะพี่หน่อยเป็นปราชญ์ในด้านของกลองยาว สอนเด็กๆมาหลายรุ่น ตลอดอายุราชการ 37 ปีของพี่หน่อย ไม่มีรุ่นไหนเลยที่พี่หน่อยจะไม่สอนกลองยาว ฉะนั้นโรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านคลองเดื่อ ก็จะยังคงรักษาอัตลักษณ์สืบสานกลองยาว อย่างที่พี่หน่อยได้ฝากไว้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พี่หน่อยมีสุขภาพที่แข็งแรง อายุยืน อยู่เป็นหลักให้กับครอบครัว แล้วก็อยู่ให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของกลองยาว สืบสานกลองยาวตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ